สวัสดี
นี่พอเพียงพามายังครับมื่อนี้ครับ
ค่ะ ให้อาหารปลา
ครับไปกันเลย พอเพียงกับน้องนะโมพามาหาอาหารป่าอยู่
เย้เย้
บึงจระเข้ครับ
ที่
เอ่อเอานั่งนั่งหาหมองนั่งเด้อผู้หนึ่ง ไปไปหยอดอาหารก่อนลูก
อยากหยอดเหรอ
อ่าหยอดเด้อเฮ็ด ไม่ลึกป่ะเงียบไหมนะ อ่า ลงไปลึกๆ
โทษที
อ่า อ่า นั่งอยู่นี่ก็ได้มาโม่ โทรศัพท์มาก่อนนะแป๊บนึง เอานั่งลงนี่เลย เดี๋ยวมันตากแดดเอาไปมาใส่มุมมุม
แมน
อ่า เต็มยังครับ
ได้ยังหันมาดูโอเคไหมโอเคยัง
อ่า ไป ไปทางไหนต่อบ้าเนี่ย
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไป
Let's go girl.
เอ๊
ไหนดูหันมาดูเต็มไหมเต็มไหม
เต็มแล้วยี่สิบบาท
โอเค
ยี่สิบบาทครับ เอาตรงไหนดี
เอาตรงนี้กะ
นี่มานี่ก็ได้นี่ เอ่อ โอ้ปลายังหลายเลยครับพี่น้อง ยังหันหน้ามานี่เลย เอออยู่ตรงนั้นละอยู่ตรงนั้นเออ
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่ง
นั่งลงแบบนี้
ไม่ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นหรือนั่ง
ลุกขึ้นนั่งตรงนั้นแล้วก็หันหน้ามาฝั่งพ่ออาร์ตน่ะ ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็หันหน้าฝั่ง
นั่งตรงไหนอ่ะ
นี่แหละเออนั่งตรงนั้นละเออเอาเลย
นั่งขัดสมาธิ
นั่งยังไงก็ได้ครับขัดสมาธิก็ได้ยืนก็ได้ยืนก็ได้
แบบนี้
นั่งลงดีกว่านั่งนั่งลงดีกว่าเออนั่งลงดีกว่าเออ
อ้าว
ปลามาบอกหลายเลยครับพี่น้อง
ปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมาก
มีปลาหมอคางดำ
อ่าไม่มีครับ <laughs> อ่า อ่าพอเพียงมากให้อาหารปลา แน่นกล้องเลย ทุกสีเลย
จึง
หนาววะ หนาววะ เอา เอาเนี่ยเนี่ย โอ้ เอา เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเร็ว เอาเนี่ยเร็วโอ้ เอาเลย
ได้
อ่าอู้เยอะมากเลย ตอนนี้น้องพอเพียงอยู่ที่ไหนครับ
บึงจระเข้
บึงจระเข้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัย ส่งคลิปให้เพื่อนดูด้วยนะ
เพื่อนชื่อปุ๊กวิก
เพื่อนชื่ออะไรบ้างนะ อยู่โรงเรียนน่ะ
ไม่รู้
หนูมาไกลจากสมุทรปราการเลยนะครับวันนี้ กลับมาบ้านมาเยี่ยมบ้าน พี่นโม พี่นโมก็เอาแล้
แว
ว
อ้าวไม่หยอดล่ะ
ทั้งทั้งเมดบ่เออรอรอทั้งเมด เอาย้อนนับกันจังมาแบ่งกันเรื่องนางลง
ช่วยกันก็ได้ เดี๋ยวพอเพียงเห็นปวดทางนี้
อ่ะ <laughs>
ทีนี้จะรอ
อ่า ผ่านเลย อ่าคนละถัง
อ้าวทำไม
อู้ เปียกแน่ๆเลย
ต้องเทพบนบึง ไม่เอา
บ่เท่บ่เท่หมดไง
อย่างเยอะเลย
เฮ้ยถอยบ่ถอยบ่ ถอยมาพี่บ่นั่งน้ำแม่ตายกันเลยเร็ว ยัง ไปไปถอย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 น้ำเข้าปาก ไปเร็วยัง ถอยมาถอยมา
เอาแค่ให้ได้อยู่เนาะ
เยอะเกินไป
เอาไหม
ไปเยอะเลยแล้วมันร้อนลูกพูดอะไร
ไปแล้วครับ
อย่าลองเอาสองกรัมเลยไหมไวๆ
นั่งลงนั่งลงตากแดดแล้วบ่
สองกรัม
นั่งลงมาเพียงมันมาเห็นลูก
มันไม่ไหวแล้วนะ
ลงลงรัวๆเลยไหม โอเค ลองไหมแม่เดี๋ยวช่วย
เออช่วยกันช่วยกันมันร้อนแดด
รัวๆ เอาเลย
อืม
เออเอา
ทำโม
เฮ้ย